สุกคาต้น โอ้ยหลายลูกเลย ม่วง มะม่วงน้ำดอกไม้สีเหลืองทอง สุกคาต้นทั้งนั้น โอ้ยตรงนี้น้ำมาใส่แล้ว เอา ต้นนี้สุกคาต้นค่ะ บักม่วง มะม่วงน้ำดอกไม้สีเหลืองทองหวานเจี๊ยบ เหลืองจนพอเก็บ เหลืองก็เก็บ สุกคาต้น สุกคาต้นของแท้ สุกคาต้นทั้งนั้น สุกแล้วเนี่ย โอ้ยสุกคาต้นพี่น้องเลย หวานคักปันยัง บักม่วงน้ำดอกไม้สีเหลืองทอง ธรรมชาติคัก แล้วไปก้อนมานี่สุกคาต้น มะม่วงน้ำดอกไม้สีเหลืองทองไปปอกกินก่อน เป็นคนจนที่มีความสุขมีเงินลงทองหาเงินได้ได้กินได้กินเดี๋ยวรอ